สวัสดีจ้าช่องอินทราทีพี Channel นะคะ เอานกสวยๆมาให้ดูค่ะ อุ้ยพากันมาเป็นทีมเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเฝ้าโอ้มันก็ไปไว้แท้ นี่นะคะพี่น้อง ก็มากันทั้งครอบครัวเลยค่ะ อ่อนซ่อนเนาะโตนึงแต่ว่าจากกิโลนี่เป็นตลาบดีแท้ หืม พูดทำพูดต้องพูดไปแล้วป้ามันก็หลายแท้ โอ้ยอยากได้จากโตเด้ ครอบครัวสุขสันต์นะคะ ผลโตนั่นย่านข่อยย่านข่อยบินนี้ละ ไปดีกว่าไปดีกว่า ป้า สวยๆไม่ชมค่ะ